อันยาย ยายฮู้จักบ่ ฮู้จักหยัง ก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ บักสังวาลย์ฆ่าลูกพะนะ อ้าว ฆ่าจั่งใด ยายก็ว่าจั่งซี้แหล้วแม่นบ่ นี่แม่เว้าตามตรงเด้อ เพราะว่ามื้อนั้นเห็นแต่มัน ยามมื้อเช้าเห็นแต่บักสังวาลย์นี่มันสูนขึ้นไปนี่ ยายได้ว่าอยู่ บักนี่มันจ่มให้สูนให้ผู้ใดเนาะ ยายก็บ่สนใจเนาะ
มันทำท่าจั่งใด
เออ มันก็สั่ง เหลียวเบิ่งยาย จั่งซี้แหม เออ มันเหลียว เอ้า บักนี่มันเหลียวเบิ่งกูทั้งย่างไป มันสูนให้ผู้ใดเนาะพะนะ เพราะอันนี้ข้อยได้ซ้อมมันอยู่เด้ บัดนี้ <laughs> ก็อยากหัว ข้อยก็แล้วไปเนาะ ข้อยก็ไปนากับพ่อใหญ่ข้อยเนาะ หมู่มาหาเนาะ <laughs> บัดมายามมื้อแลงว่า อ้าว โทรมา เอ้า พะนะ อันยาย ยายฮู้จักบ่ ฮู้จักหยัง ก็ว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ บักสังวาลย์ฆ่าลูกพะนะ อ้าว ฆ่าจั่งใด ยายก็ว่าจั่งซี้แหล้วแม่นบ่ โอ้ย ยายบ่เห็นเนาะ มาฮอดเฮือน แม่นอีหลีอะ เออ โถ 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 ว่าสะดอกไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ มึงจั่งใดบักปอบกินไส้มึง ยายก็ว่าจั่งซี้แหล้ว ห้วย ยายสูนแม่ เหลือโตนบักดงเนาะ หาเช้ากินค่ำแม่ ตาเหลือโตนทะเดบักดงเนี่ย